สุนารีบ้านไร่ที่อุทัยธานี สุนารีเผยเหตุผลแล้วหลังซื้อที่ดินผืนใหญ่จังหวัดอุทัยธานี เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีราชสีมา ยังมีอีกหลายธุรกิจหลายอาชีพที่ทำอยู่ หนึ่งในนั้นคือการเป็นเจ้าของ ที่ดินผืนใหญ่ ลุยทำการเกษตร ปลูกข้าวอย่างจริงจัง และล่าสุดสุนารีราชสีมา ได้ไปซื้อที่ดินผืนใหญ่อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี พร้อมแชร์ภาพบรรยากาศสวยๆติดภูเขา แปลงนาข้าวอันเขียวชอุ่ม พร้อมแคปชั่นระบุว่าเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคน ขอให้มีความสุขเด้อจ้า ทั้งนี้ลูกทุ่งสาวยังได้ตอบคำถามชาวเน็ต เหตุผลที่มาซื้อที่ดินไกลถึงจังหวัดอุทัยธานี ว่าเพราะบรรยากาศที่บ้านไร่สวยที่สำคัญราคายังไม่แพงจริงๆ ก็อยากได้ที่แถวเขาใหญ่ แต่แพงเกินไป กำลังเราไม่พอค่ะ เลยเลือกสวยแต่ถูก อนาคตเดี๋ยวไม่นานก็แพง